มาสอนวิธีการแชร์ WiFi ด้วย QR Code กันนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เข้าไปที่คำสั่งลัดนะ ถ้าใครยังเป็นเมนูภาษาไทย จะไม่สามารถใช้งานฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ให้ออกจากคำสั่งลัด ไปที่การตั้งค่า มาที่คำสั่งลัด ให้เปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับเมื่อเปลี่ยนภาษาแล้ว ให้เข้าไปที่คำสั่งลัด จากนั้นให้เลือกตรงที่ Gallery จากนั้นให้กดเข้าอันแรกนี้นะครับ จากนั้นให้เลื่อนไปทางขวามือ QR Code Your WiFi นะครับ กดเข้าไป จากนั้นกด Add Shortcut นะครับ ให้กดกลับนะครับ มาที่หน้า Shortcut จากนั้นให้ทำการกดเข้าไป มันจะขึ้น WiFi ที่เราต่อไว้นะครับ ให้กดเสร็จสิ้น แล้วต่อไปให้ใส่รหัสนะครับ กดเสร็จสิ้น ทีนี้มันก็ขึ้น QR Code ให้เราแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแคป QR Code เนี่ยทำเป็นป้าย QR Code ก็ได้ หรือว่าส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ เวลาเพื่อนมาสแกนก็เข้าใช้งาน WiFi ได้เลยนะครับ